ต้องพูดอย่างนี้ หลายคนไม่เข้าใจก็บอกว่าเนี่ย คุณถูกจับปี53แล้วเขาปล่อยคุณกลับประเทศไทยในปี57หลังจากที่คุณกลับมาประเทศไทยเนี่ยทำไมคุณไม่รีบดำเนินคดีกับไอ้พวก เลวทั้งหลายเนี่ยนะที่มันเอาคุณไปติดคุกเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องพูดอย่างนี้ อย่าลืมนะคสช.นี่ยึดอำนาจพฤษภา57ผมถูกปล่อยตัวมาในเดือนกรกฎาคม57
ค่ะ
มันเป็นช่วงที่คสช.กำลังเรืองอำนาจสุดขีดมีม.44 อยู่ในมือผมกลับมาผมก็พูดความจริงเรื่องนี้แล้วผมก็โดนปิดปาก เห็นไหม
ค่ะ
นะแล้วคสช.นี่มีอำนาจอยู่จนถึงปี 2562 นะคุณอย่าลืม
อยู่เกือบ10 ปี
แล้วก็ไอ้ผู้นำคสช.เนี่ยอย่างน้อย2คนเนี่ย นะมันเกี่ยวข้องกับคดีที่ผมจะดำเนินคดีเนี่ยแล้วถ้าผมไปดำเนินคดีกันตอนนั้นเนี่ยคุณคิดหรือว่า <laughs> นะจะมีศาลไหน นะ
อืม
ที่เขาจะเข้าข้างผม
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุด
ค่ะ
ผมขาด หลักฐาน
อ่าค่ะ
นะ ที่เป็นสาธารณะเป็นหลักฐานที่เป็นที่ประจักษ์ชนิดที่ใครก็เถียงไม่ได้ก็คือ มันยังไม่มีหลักฐานเลยในขณะนั้นเนี่ยนะครับตั้งแต่ปี57ที่ผมถูกปล่อยตัวกลับออกมาเนี่ยนะจนถึงปีนี้ปี68ว่า มีหน่วยงานราชการใดเนี่ยนะครับยอมรับ นะต่อชาวโลก ว่าบ้านหนองจานเนี่ยอยู่ในอธิปไตยของไทย เพิ่งจะยอมรับเมื่อเดือนสิงหาคม 2568 นี่เองครับรู้ไว้ด้วย
ค่ะ
ไอ้หน่วยงานแรกก็คือกระทรวงมหาดไทยโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นคนยอมรับ ว่าบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วเนี่ยอยู่ในเขตอธิปไตยของไทย หลังจากนั้นไม่กี่วัน กองทัพภาคที่1โดยกองทัพบก ก็ออกมาแถลงการนะครับต่อคนทั้งประเทศออกเป็นหนังสือเป็นเอกสารชัดเจน ว่า บ้านหนองจานเนี่ย บ้านหนองยาแก้วเนี่ยอยู่ในเขตอธิปไตยของไทยไอ้หน่วยงานที่3ก็คือกระทรวงการต่างประเทศก็ออกแถลงการ นะยืนยันตามกองทัพภาคที่1ไงคุณแอนเข้าใจยัง
อืมค่ะ
ผมเนี่ยรอไอ้พวกนี้แหละผมรอหลักฐานพวกนี้แหละคุณแอน
ค่ะ
นะนี่ถ้าไม่มีหลักฐานพวกนี้ผมฟ้องไปเนี่ย คุณลองคิดดูดิจะมีศาลไหนนะเขาจะเข้าข้างผม เนี่ยนะครับคนที่ไม่รู้เรื่องไม่รู้เบื้องหลังไม่รู้ความจริงทั้งหลายในที่มาด่าผมเนี่ยต่างๆนานาเนี่ยนะหาว่าผมเนี่ยนะอยากดังนะหาแสงอย่างนั้นอย่างนี้ตั้งนานไม่ฟ้องมาฟ้องอะไรตอนนี้อย่างนั้นอย่างนี้มาโหนกระแสมาอะไรต่างๆนะหรือว่า
ค่ะ อืมหรือไปโยงการเมืองอะไรแบบนี้นะคะ
แล้วก็ไปโยงการเมืองว่าผมจะไปกลั่นแกล้งคนนั้นคนนี้ นี่แหละครับ นะแล้วถ้าผมไม่ฟ้องเมื่อวานเนี่ยผมถามหน่อยนะมันเหลืออายุความอีก5วันเท่านั้นเนี่ยอายุความเนี่ยผมถูกจับ29 ธันวา
โอ้
53อายุความตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา157มันมี15ปีเท่านั้นแล้วมันจะหมดอายุความวันที่29
อ๋อ
ธันวา68นี่ไงครับ
โอ้โหเฉียดฉิวมากเลยนะคะ
ผมก็เลยจำเป็นต้องรีบยื่นฟ้องแต่มันไม่เฉียดฉิวหรอก เพราะตามกฎหมายเนี่ยเขานับตั้งแต่ผมเนี่ยรู้ว่า มีการกระทำความผิดเกิดขึ้นอย่าลืมนะ ช่วงที่ผมถูกจับเนี่ยผมยังไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรนะว่าใครเกี่ยวข้องยังไงใครทำความผิดอะไรอย่าลืมนะเพราะผมอยู่ในคุก3 ปี 6 เดือนนะ
ค่ะ
ผมออกจากคุกมาเนี่ยเดือนกรกฎาคม57พอออกจากคุกมาผมถึงกลับมาผมถึงเห็นภาพข่าวที่คนนั้นคนนี้ไปพูดปลักปำผม นะ ผมเพิ่งเห็นไงเดือนกรกฎาคม 57นั่นแหละ
อืม
แต่ผมทราบแล้วผมก็อ๋อใครพูดอะไรใครทำอะไรความจริงคืออะไรผมเก็บหลักฐานตอนนั้นเนี่ยนะครับมันก็ต้องนับอายุความตรงนั้นครับไม่ใช่อายุความเหลือ
อืม
เพียง วันที่29 ธันวาเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ดังนั้น